สวัสดีครับ FB แฟลชงานส่งนะครับ ตัวนี้จะเป็น S25 นะครับ ส่งมาทำจากจังหวัดยะลานะครับ ตัวเครื่องไม่ได้มีการแกะทำใดๆนะครับ จะเป็น S25 Ultra นะครับ ตัวเครื่องนะครับจะเป็นในส่วนของS1 C1 นะครับ เป็น Android 15 นะครับ ไม่ได้มีการแกะทำแต่ค่าใช้จ่ายจะสูงในระดับหนึ่งนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ผมได้ทำการ test YouTube ดูหนังฟังเพลง test เรียบร้อยหมดนะครับ เดี๋ยวถึงท่านก็กลับไปเล่นได้เลยนะครับ ในส่วนของ Play Store นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เอาที่ท่านมีหรือไปสมัครใหม่เครื่องอื่นนะครับ แล้วก็เอามาใส่ก็ใช้งานได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ไม่มีการแกะทำนะครับ ต้องส่งทำเท่านั้นถ้าไกลนะครับ อย่างเช่นจังหวัดยะลาเนี่ยส่งทำนะครับ ผมไม่โกงอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของFB แฟลชงานส่งนะครับ YouTube เนี่ยเปิดมา10 กว่าปีนะครับ เพจเนี่ยเปิดมา 10 ปี แต่โดนแจ้งปิดไปแล้วก็เปิดมาใหม่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโกงนะครับ หรือ add ไลน์มานะครับ ตามนี้นะครับ สแกนแล้วก็ add ไลน์มานะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมได้ทำการ test ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ซิม dtac Wi-Fi นะครับ วันนี้วันที่ 22 กรกฎาคมนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านที่เป็นห่วงเรื่องธนาคารนะครับ ตัวนี้จะใช้ธนาคารได้นะครับ ในเวอร์ชัน Android 15 จะใช้ธนาคารได้นะครับ Android 15 นะครับ ใช้โดยการกดที่ตัวรูปคนนะครับ กดค้างนะครับ แล้วก็ไปปิดมันนะครับ ให้มันเป็นปิดอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะสามารถใช้ธนาคารได้นะครับ ก็มีแค่นี้เองนะครับ ผมตั้งไปให้เรียบร้อยแล้ว กดรูปคนนะครับ ให้มันเป็นปิดอย่างนี้นะครับ ก็จะใช้ธนาคารได้นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับส่งทำที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ หรือถ้าใครใกล้ไปเสือป่ากทมนะครับ ก็ทักมาที่ผมนะครับ เดี๋ยวบอกพิกัดอีกร้านหนึ่งให้นะครับ ตัวนี้นะครับผมได้ทำการ test หมดแล้วนะครับ ในส่วนของการปลดล็อกเครื่องนะครับ ต้องส่งหน้าแบบนี้มาให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่ารุ่นสูงๆบางทียังไม่รองรับนะครับ ในส่วนของการรายงานในส่วนของ S25 Ultra ก็จบลงนะครับ ธนาคารได้ทุกอย่างใช้งานได้นะครับ ในส่วนของการรีเซ็ตเครื่องจะทำไม่ได้นะครับทำเหมือนกันทั่วโลกและทั่วประเทศไทย ย้ำตั้งสติฟังทำเหมือนกันทั่วโลกและทั่วประเทศไทย ท่านเอาเครื่องเขามาเขาจะต้องตาม ผมปิดการตามหาให้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็รีเซ็ตไม่ได้ Android อัปเดตไม่ได้ก็จะแช่แข็งที่ในส่วนของตัวนี้จะแช่แข็ง ก็คือจะอัปเดต Android เวอร์ชันไม่ได้แล้ว ก็คือสูงสุดที่เวอร์ชัน15 แล้วก็เป็น patch เดือนนี้เลยนะครับ แต่ในส่วนของแอปเนี่ยท่านก็ไปโหลดใน Play Store มาก็จะอัปเดตได้ปกตินะครับ ตั้งใจฟังนะครับ ผมบอกความจริงนะครับ ใครจะไปว่ายังไงจะไปโกหกยังไงแล้วแต่คนนั้นเลยผมจะบอกความจริงเพราะลูกค้าผมมีมากมายนะครับในส่วนของตรงนี้ ก็จบการรายงานนะครับเรียบร้อย อีกนิดนึงนะครับก็ ตั้งสตินะครับ จะรีเซ็ตไม่ได้นะครับ รีเซ็ตไม่ได้ที่ผมบอกทำเหมือนกันทั่วโลกนะครับหลักการนี้เขาเรียกแบบการบายพาสนะครับหลักการบายพาสคือทำให้เครื่องของท่านใช้งานได้นะครับรีเซ็ตไม่ได้อัปเดต Android ไม่ได้แต่พวกแอป YouTube Facebook Line TikTok อะไรก็ใช้งานปกติปิดเปิดเครื่องปกตินะครับในส่วนของ device นะครับจะปิดไม่ได้นะครับ จะปิดไม่ได้นะครับตัวนี้จะนะครับจะปิดไม่ได้นะครับผมจะบอกไว้ก่อนจะปิดไม่ได้แต่ท่านก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าท่านเอาเครื่องเขามานะครับผมทำให้ใช้งานได้ก็คือจบนะครับวินวินนะครับ ยังไงก็ตั้งใจฟังจบก็คือเรียบร้อยนะครับในส่วนของ S25 Ultra เรียบร้อยนะครับที่ผมบอกปิดไม่ได้นะครับคือทำเหมือนกันทั่วโลกและทั่วประเทศไทยปิดไม่มีใครปิดได้ปิดได้นี่คือรวยมากนะครับ ไม่อยู่ประเทศไทยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ